นั่ง ครับผม สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมในคลิปดิบๆง่ายๆแต่ให้สาระเรื่องหมาบางแก้วกับผมหนึ่ง Mumnung Farm ครับ วันนี้ก็ มาคุยกันเย็นๆเลย จะเอามาออกมาซ้อมวิ่งกันเลย มานั่ง ทำคลิปสักนิดนึงก่อน ก็ ก็คลิปที่แล้วก็ผมพูดนี่ว่าจะพูดต่อเนื่องเรื่องของตัวหมาก็คือ ที่ผมพูดว่าไอตัวหมานี่คือสิ่งสำคัญที่สุดของของการทำฟาร์มหมา ก็พอมาในคลิปนี้ผมจะพูดต่อว่าไอ้ที่ว่า ในณวันนั้นที่ผมมอง ตัวหมาบางแก้วว่าทำไมผมถึงเลือกเลือกทำฟาร์มหมาบางแก้ว กับมุมมองของเรื่องหมาบางแก้วณวันนี้ของผม ว่ามันยังยังเหมือนเดิมยังแตกต่างกันหรือว่ามันเปลี่ยนแปลงไปยังไง ก็ ก่อนอื่นก็ต้องต้องบอกก่อนว่าณวันนั้นที่ผมมองเรื่องไอ้ที่ว่าเริ่มทำหมาบางแก้วว่าทำไมผมถึงมาหยิบไอ้ตัวหมาบางแก้ว มามามาเห็นแล้วมองเห็นอะไรแล้วมาถึงถึงมาทำฟาร์ม ก็ ตอนนั้นผมผมชอบเพราะผมชอบหมาบางแก้วแล้วผมเอามาเลี้ยงแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่มันไม่ถูกใจ เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะทำไอ้มามาตัวเนี้ย ขึ้นมาเอง พอเรานึกถึงจะทำแล้วก็คิดต่างๆนานาที่ผมบอกจนมาเกิดเป็นฟาร์มอะแล้วที่สิ่งที่ผมมองเห็นณวันนั้น ก็คือผมมองว่า ไอ้ตัวหมาบางแก้วเองเนี่ย มันมันเป็นหมาที่ ยังไม่มีหมาตัวที่สวยที่สุดยังไม่มีหมาตัวตัวที่ดีที่สุดแล้วก็มันในการทำหมา มันก็ไม่มันจะไม่มีตัวที่สุดยอดที่สุดมันก็จะมี รุ่นหนึ่งขึ้นไปรุ่นหนึ่งต่อรุ่นนี้ไปสู่อีกรุ่นหนึ่งมันก็จะมีพัฒนาการไปไปเรื่อยๆของมัน ดังนั้นผมก็เลยมองว่าแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยพอเราไปเทียบกับหมาฝรั่งณวันนั้น คือหมาฝรั่งเนี่ยลองเราถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเรา เราเราไปไม่ได้เราพัฒนาต่อไม่ได้ มันสามารถนำเข้ามาจากต่างประเทศเพื่อมาพัฒนาได้ดังนั้นมามาฝรั่งมันก็จะซื้อได้ด้วยเงินถ้าว่าเรามีเม็ดเงินที่มากพอเราก็จะเอาชนะเขาได้อย่างสบาย แต่ว่าเม็ดเงินมันผมมันน้อยแล้วผมมองว่าหมาบางแก้วเนี่ย มันไม่ต้องมันมันไม่ได้แข่งขันด้วยเงินเพราะว่ามันเป็นหมาอยู่บ้านเราเงินซื้อไม่ได้ณณณตอนนั้นที่ผมผมผม ผมผมมองเห็นนะแล้วณวันนี้ผมก็ยังคิดว่ามันก็ยังเหมือนเดิม เพราะว่าหมาบางแก้วเนี่ยต่อให้คุณมีเงินเท่าไหร่ซื้อซื้อในราคาเท่าไหร่มันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำต่อมันได้เหมือนแต่คุณชอบคุณอยากประสบความสำเร็จจากการประกวดหรือว่าคุณ คุณ คุณคุณจะเอาเพื่อใช้ชนะจากการประกวดอันอันนั้นเงินซื้อได้ซื้อตัวที่มันมัน top top ตัวที่มันโอเคนะจบเลย แต่ว่าถ้าคุณจะสร้างฟาร์มจะสร้างสร้างมาเพื่อให้คนเลี้ยงหรือสร้างมาเพื่อไปขายแล้วเพื่อให้ได้กำไรให้ให้ให้อยู่ได้เป็นฟาร์มในการสร้างมาจากรุ่นสู่รุ่นเนี่ย มันไม่มันไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงินเพราะว่าบางทีเราไปซื้อด้วยเงินมาแพงมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะเอามาพัฒนาต่อได้ ดังนั้นในในจุดนั้นผมก็ตัวผมเองเนี่ยผมแทบไม่เคยซื้อมาราคาแพงเลยแล้วก็จุดเริ่มของผมณวันนั้นน่ะ ผมก็เหมือนแต่ว่าผมได้มาเมื่อแต่มาเกตซองอะ เพราะว่าณตอนที่ผมผมเข้ามาตอนนั้นอ่ะโอ้ความแข่งขันการซื้อมามันแรงมาก ไม่ว่าจะเป็นฟาร์มใหญ่ทั้งชลบุรีทั้งระยองฟาร์มใหญ่ทั้ง ทั้งชัยนาทโอ้โหตอนนั้น ก็จากมาจากหาราคาหลักหมื่นก็เป็นหลักแสนนะ บางตัวไปถึง หลายแสนนะตอนนั้นนะที่เขาซื้อกันเขาซื้อขายกันมันก็เป็นวุธุรกิจเฟื่องฟูในพิษณุโลกอ่ะ เราก็ไปก็ได้เศษเศษ ได้มาราคาหลักพันหลักมาเขาแบ่งให้มามั่งมาก็ดันมามั่งก็เหมือนแต่ว่ามาเก็ตหลองอ่ะแล้วเราก็เอามาศึกษาแล้วมาดูมาทดลองพอที่ผมบอกอ่ะพอเรามาทำมามันไม่มีจริงๆมันมาทุกตัวมีคุณค่าของมันรู้ที่ว่าเราจะรู้คุณค่าของมันไหม ถ้าเรารู้จักตัวมันเรารู้จักบรรพบุรุษมันจริงๆเรารู้จักข้อดีข้อด้อยข้อเด่น จุดเด่นจุดอ่อนจุดแข็งของสายเลือดมันจริงๆ เราจะสามารถปรับปรุงและพัฒนามันต่อไปได้ ดังนั้นในยุคเมื่อก่อนเนี่ยมันการแข่งขันในเรื่องของการขายเนี่ย มันไม่ได้สูงมันเดี๋ยวนี้มันมันแข่งขันกันด้วยคุณภาพของตัวหมา ดังนั้นคนที่สร้างมาออกมาบางที คือต้นทุนเขาสูงต้นทุนเขาสูงบางตัวที่เขาซื้อตอนนั้นหลักสูงสุดตอนนั้นที่มีการซื้อขายผมว่าน่าจะ อยู่ สามสี่ แสนนะ แต่ว่าไอ้ตัวที่หลักที่เขาให้กันราคาแพงๆจริงๆมันมันไม่มีการซื้อขายแต่มันเหมือนต้องมีการให้บอกให้กันบอกบอกให้ราคาแต่เจ้าของเขาไม่ขายมันมันก็มี ดังนั้นมันก็เลย เราเราก็ดูว่าเอ๊ะตัวที่ราคาแพงๆตัวไหนที่จบโอ้โหบางตัวถ้วยพระราชทานสามสิบใบยี่สิบใบอะไรผมก็เห็น มันก็มันก็ไม่ได้แตกต่างผลงานจากรุ่นลูก มันก็ไม่ได้การันตีการที่เอาลูกไปขายมันก็ไม่ได้แพงกว่ากันอะไรแบบเนี้ยเราก็มันอยู่ที่ว่า เราก็ไม่สามารถที่จะเอ้ยไปนำ ไปนำเข้ามาได้ว่ามาแก้ไขปัญหามันแก้ไม่ได้ถ้าเราไม่ไม่รู้จักมาของเราจริงๆอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยเหมือนได้ว่า เอาง่ายๆมันเป็นมาที่ ให้โอกาสกับคนที่จะทำ ทุกคนมีโอกาสที่จะมามาทำมาพันนี้ให้ดีขึ้นให้สวยฟ้าได้ได้ทุกคนถ้าว่าเรามาศึกษาให้รู้จริงๆว่าเฮ้ยหมาพันนี้ มันมาตรฐานมันเป็นยังไงวะสายเลือดไหนที่ว่าเราชอบสายเลือดไหนที่เราจะเอามาทำสายเลือดไหนที่เราจะเอามาพัฒนา เราเอามาดูให้มันรู้จริงๆถ้าเรารู้จริงๆเกี่ยวกับสิ่งกับตัวเนี่ยมันทำได้ทุกคนณวันนี้ก็เถอะณวันนี้ฟาร์ม ตัวมาเองเนี่ยมันก็ยังเป็นเหมือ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 นเมื่อก่อนอ่ะคือใครมาเริ่มณวันนี้ผมว่าณวันนี้อ่ะคนที่เริ่มณวันนี้ได้เปรียบกว่ารุ่นผมเยอะ เพราะว่าณวันนี้คือคนคนรุ่นที่ผมทำกันไหวเนี่ยผมทำกันมาตั้งแต่รุ่นรุ่นเมื่อเมื่อประมาณสิบยี่สิบปีที่แล้วนี่คือคือมาเนี่ยมันแทบไม่มีอะไรเลยมามันยังมามันยังห่างอะไว้ง่ายแต่ว่ามาณวันนี้ มามันถูกพัฒนาไปค่อนข้างพอสมควรแล้วตั้งแต่ พอเขาเริ่มเข้าสู่ เอ เค ซี เข้าสู่ เอ เค ยู เข้าสู่ เอฟ ซี ไอ รับรองชั่วชั่วคราวจนเห็นว่าปลายปีเนี่ยจะมีการรับรองถาวรมีการจัดงานรับรองประมาณที่ Impact ประมาณเดือนพฤศจิกาเนี่ยก็ มันถูกพัฒนามาเยอะแก้ไขปัญหามาเยอะการเริ่มใหม่ทุกวันนี้แทบไม่ต้องเอาอะแทบไม่ต้องมานั่งคิดอะไรก็คือมาปั๊มมาปั๊มตามตลาดกันได้เลยก็คือปั๊มขายปั๊มขายแล้วพัฒนาก็ถ้ามีโอกาสก็ผมก็อยากจะให้มันแต่ว่าช่วยกันพัฒนาบ้างเอาเข้าสู่การประกวดบ้างเอาไปวัดกันบ้างให้มันมีการแข่งขันในในเชิง ในเชิงคุณภาพ ก็เหมือนแต่ว่าที่ผมผมผมมองเหมือนแต่ว่าเหมือนถ้ามองลังอานมองอะไรคือคนเพราะว่ามันมันถึงจุดจุดหนึ่งที่มันมันต้องแข่งขันในเรื่องของคุณภาพคือการขัดหมาการพัฒนามาให้ดีขึ้นมันมันมีทั้งการการพัฒนามาและการทำมาเพื่อเพื่อเพื่อธุรกิจเพื่อการค้านี่พอมันมาในยุคปัจจุบันเนี่ย มันมันดูเหมือนแล้วหมามันจะดูคล้ายๆกันปั๊มปั๊มออกมามันก็จะคล้ายๆกันหมดดังนั้นมันก็เลยมองไปเป็นทางการด้านการค้ากันแต่ส่วนใหญ่ ด้านการพัฒนาทางด้านคุณภาพมันก็เลยน้อยลง ดังนั้นดังนั้นคนเราคนก็เลยมองมาตัวเนี้ยที่ผมบอกมามาตัวนี้มันก็ มันมันตนไอตัวหมามันเองอ่ะมันมันมันเป็นหมาที่อยู่ในบ้านเราการการศึกษาการดูการพัฒพัฒนาเนี่ย มันมันก็ต้องใช้สายเลือดในบ้านเราเนี่ยเป็นสำคัญดังนั้นเราก็ต้องมาศึกษาที่ตัวมัน พอเราศึกษาได้แล้ว พอเราศึกษาจนชัดเจนเราสร้างเราสร้างจนมีปริมาณสร้างให้คนเลี้ยงสร้างอะไรเนี่ยที่ผมผมนึกว่า พอมาถึงจุดจุดวันเนี้ย ลองคนที่เขามาเลี้ยงใหม่ๆเราเลี้ยงเพื่อการค้าการขายอะไรเนี่ยคือเราเราต้องคัดมาเพื่อสั่งต่อบางสั่งต่อยังไงสั่งต่อให้มาที่เราคัดขึ้นมาเราทำขึ้นมาเนี่ย ให้มันสวยเพราะที่เราเริ่มต้น คือพอเราเราทำให้มันสวยเพราะสิ่งที่เราเริ่มต้นเนี่ย มาที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันก็จะดูมันมันก็จะดูดีกว่าเดิมมันก็เหมือนแต่ว่าเราก็ได้พัฒนาพัฒนามาไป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 ในตัวนั่นแหละก็คือมันพัฒนามาไปโดยโดยปริยายก็คือเราก็ได้ได้มีมาที่ดีขึ้นแต่ที่ผมว่าก็คือมันแต่ว่าให้ให้ช่วยช่วยกันพัฒนาทำให้มันสร้างให้ดีขึ้นศึกษาให้รู้จริงเกี่ยวกับตัวหมา ศึกษาเกี่ยวให้รู้มาให้ตัวให้รู้จริงก็คือให้มันให้ให้มาตรฐานที่เราเราศึกษาเนี่ยให้ให้เราชัดเจนกับมาตรฐานนั้น ให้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 เราไปดูทุกจุดที่ผมเคยพูดไว้ ลงให้ลึกกว่าที่ผมพูดอีกแต่แต่ละจุดแล้วก็พอมันรู้จริงเราก็ไอตัวหมาเนี่ยมันสำคัญพอที่ผมว่าการเริ่ม มันมันเริ่มได้หมดอะเริ่มนะวันนี้นี่ว่าให้ช่วยกันให้ช่วยกันนิดนึงก็คือ ก็คือไอ้เรื่องขายก็คือขายแต่ไอ้เรื่องที่ว่าเราต้องช่วยกันพัฒนาให้มาตัวเนี้ยมันดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปเนี่ย เพราะว่ามันจะเป็นองค์รวมและเป็นอนาคตของของตัวของตัวคนเลี้ยงของคนทำฟาร์มของคนเลี้ยงหมาเอง เพราะว่าณวันหนึ่งที่ พอเราทำตัวหมาตัวนี้ขึ้นไปเนี่ยแล้วพอมันไปรับรองระดับโลกเนี่ยเราต้องไปแข่งขันกับการพัฒนาของของฝรั่งเขาเนี่ย เราจะได้สู้เขาได้เราไม่ใช่ว่าเราทำอยู่กับที่แล้วเราก็ปั๊มเพื่อเพื่อการขายหมดโดยที่เราไม่ได้พัฒนามันขึ้นมาเลย การพัฒนาคือสร้างให้มันดีขึ้นปรับปรุงให้มันดีขึ้น แล้วบางแก้วเรามันก็ตัวหมาตัวเนี้ยมันก็จะอยู่อยู่คู่กับบ้านเราแล้วแล้วเป็นหมาที่สวยที่สุดที่หาได้ในบ้านเราก็ผมก็เลย เอาคลิปนี้มาทำเพื่อฝากฝากกันไว้ว่าไอ้ตัวหมาตัวเนี้ย มันมันไม่สามารถนำนำนำเข้ามาพัฒนาสายพันธุ์จากประเทศไหนได้ หรือว่าอนาคตมันก็ไม่แน่ที่เราเราอาจจะต้องไปนำเข้ามาบางแก้วมาพัฒนาสายพันธุ์ มาบางแก้วในบ้านเราแล้ววันนั้น ความได้เปรียบของคนที่มีเม็ดเงินมากกว่า มันก็จะไปสู่วัฏจักรของมามาฝรั่งดังนั้นมันจะไม่จะไม่ใช่โอกาสของคนไทยคนคนที่ว่าทำใครๆก็เลี้ยงได้ใครๆก็สามารถทำมาช่วยได้แบบแบบที่ผ่านมาอีกแล้ว ครับ ดังนั้นก็คือที่ใครที่ที่เลี้ยงอยู่ที่ทำฟาร์มอยู่หรือว่าที่เลี้ยงเล่นๆที่อยากจะพัฒนาช่วยครับช่วยพัฒนาให้มันดีขึ้นช่วยกันสร้างมาให้มันดีดีตามกฎเกณฑ์ตามมาตรฐานสากลที่ที่ทั้งสมาคมทั้งผู้เลี้ยงหมาเขารับรองทั้งทั้งเกี่ยวกับรับรองเกี่ยวกับมาตรฐานนะให้ให้มันอยู่ในกรอบของมาตรฐานให้ให้ให้มันชัดเจน เพื่อหมาตัวนี้มันจะได้มาเป็นหมาที่ สง่างามสมก็เป็นหมาประจำชาติของ ประเทศเราครับผม ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ